วันนี้ทำอะไรครับน้าพวงครับ
วันนี้เรามาขึ้นศาลนะตอนนี้จ้างทนายแล้วแต่ว่ายังไม่มา
คนละสายกันนะ
ตั้งศาลคนละศาลกัน เขาตั้งศาลครับตั้งศาลที่ หอห้องพักน้ำพวงครับแล้วก็เป็นร้านกาแฟสดด้วย ซึ่งก็ได้เรียนเชิญอาจารย์ หัตถานะครับมาทำพิธี ซึ่งท่านนุ่งขาวห่มขาวมาเราศรัทธาท่านครับ ท่านไปทำให้ที่บ้านทิ้งละ ก็วันนี้ก็เลยเชิญท่านมาอีก ติดใจ ผมศรัทธาครับศรัทธาท่านไงก็เลยผมเลยก็ท่านเตรียมพวก ไอ้ใบสีใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวผม ครับผมงั้นผมขอเก็บบรรยากาศกันนะครับน้าพวงครับโอเค
เอาเลยเก็บเลยเก็บเลยจ้ะ นะกาแฟกาแฟ
ได้ครับน้าพวงครับ
กาแฟนะ
ครับผม
เนี่ยกาแฟ
นั่นไงใช่เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่หัตถา Channel นะครับใน อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับมาเริ่มต้นกับท่านแรกกันเลยนะครับวันนี้นะแต่ละท่านที่ทำตามกติกานะครับผมก็จะเรียบเรียงแต่ละท่านลงมาในส่วนของที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับมาเริ่มกันเลยที่คุณก้องภพทองธรรมสิริสามสิบสองปีคุณครูครับคุณครูก้องภพครับรับลายเซ็นเลยนะครับ ก้องภพนะฮะอันนี้คือลายเซ็นของคุณก้องภพ ทองธรรมสิรินะครับ ต่อกันเลยนะครับนะฮะ แต่ละท่านเนี่ยก็ชมติดตามรับชมกันมานะครับอย่างต่อเนื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบห้าแล้ว ท่านที่สองก็คือคุณ พัสราลัยใจเรือนนะฮะยี่สิบเก้าปีคุณครูครับคุณครูพัสราลัยครับใจเรือนครับ พัสราลัยใจเรือน รับลายเซ็นนะครับ แล้วก็มาต่อท่านต่อไปเลยนะฮะ ท่านนี้เป็นท่านที่สามนะครับคุณสรพงษ์ ดวงคล้ายสามสิบแปดปีนะฮะครับรับราชการผู้อำนวยการกองช่างนะครับคุณสรพงษ์รับไปเซ็นเลยครับ นะครับผอ.กองช่างนะครับสรพงษ์ดวงคล้าย ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะฮะในคลิปดีๆนะที่ผมได้นำเสนอท่านผู้ชมด้วยนะครับในแต่ละคลิปก็จะมีเรื่องราวความสนุกสนานแล้วก็ความรู้แทรกเข้าไปเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะฝากติดตามด้วย มาที่ท่านต่อไปคุณเสาวรักษ์ชัยคามครับสามสิบปีครับคุณเสาวรักษ์รับลายเซ็นครับ สวรักษ์ชัยคามนะครับ สามสิบ ปี ท่านนี้ก็เป็นคุณครูเอกชนนะครับ เนี่ยฮะ ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับที่ส่งเข้ามานะครับ ผมก็จะนำมาตอบหลายๆท่านหลายๆคนเลยฮะ มาที่ท่านต่อไปท่านนี้ก็คือคุณอรุณโชติสุภาพ ห้าสิบ ปี ต้องมีส่วนนามสกุลด้วยนะครับ อรุณโชติสุภาพนะครับ รับลายเซ็นครับ อรุณโชติสุภาพนะครับลายเซ็นเส้นสายประกายชีวิตครับ มาตามลำดับเนี่ยฮะเพื่อไม่การเสียเวลาแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะครับ มาที่คุณกันนิกาแตงเจริญคุณครูนะฮะ คุณครู กันนิกาแตงเจริญนะครับมาครับ กันนิกาแตงเจริญท่านนี้ก็คือเป็นอาชีพครูนะฮะและก็ประกอบธุรกิจอื่นด้วยนะฮะส่วนตัวส่วนตัว มอบไปแล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตามรับชมแล้วก็ชมจะมีหน้าต่างนะฮะลอยขึ้นมาให้เห็นอีกหน้าต่างหนึ่งวิธีการฝึกเขียนค่อยๆเขียนนะฮะแล้วก็เรียนรู้กันไปนะฮะก่อนที่จะเซ็นจริงนะครับเซ็นสักร้อยพันลายเซ็นแล้วก็ไปฝึกจริงลงพื้นที่จริงค่อยไปใช้นะฮะ มาท่านต่อไปสุจิตรานะฮะสุจิตรา สามสิบเก้าปีเจ้าของกิจการรับเหมานะฮะสุจิตาบุญยชัยศิลป์นะครับมารับลายเซ็นครับ สุจิตราบุญยชัยศิลป์ครับ ลายเซ็นนะฮะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งติดตาม Subscribe นะฮะชมคลิปของผมท่านใดที่ได้แล้วก็ฝากเม้นใต้คลิปใต้โพสต์นี้ด้วยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อคลิปนี้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งถึงสามสิบห้าปัจจุบันก็คือสามสิบห้านั่นเอง มาท่านต่อไปก็คือคุณกันพัฒน์ประสงค์ทรัพย์นะครับยี่สิบเจ็ดปี นะฮะตอนนี้อ่ากำลังจะ สอบนะฮะอีกครั้งหนึ่งครับ กันพัฒน์นะครับรับไปเซ็นครับ กันพัฒน์ประสงค์ทรัพย์นะครับนี่ฮะรับไปเลย ลายเซ็นของคุณนะฮะพยายาม คือดูให้ ดูและชมให้เข้าใจการวางรากฐานมือเขียนยังไงขีดยังไงจุดยังไงนะครับจุดตามที่ผมบอกนะครับมันจะมีหน้าต่างพิเศษลอยขึ้นมาแวบหนึ่งนะให้ท่านเห็นมีความชัดเจนก่อนแล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ มาที่ท่านต่อไปสามสิบเจ็ดปีกับคุณวีระปางรัตศิลานะครับวีระปางรัตนศิลาครับ รับไปเซ็นครับ ครับวีระนะฮะ สปางรับ ปางรัตศิลานะครับกับเป็นท่านนี้ก็เป็นรองผู้อำนวยการนะครับ ครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะ มาต่อไป ท่านต่อไปนะฮะท่านนี้ก็เป็นคุณครูคุณครูรพัฒน์รดานะฮะ รพัฒน์รดาวิริยะสกุลพันธ์นะครับรพัฒน์รดาลายเซ็นครับ ครับ แคปหน้าจอนะฮะแล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับจะได้มีความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่นะครับ แล้วก็ท่านต่อไปนะครับท่านนี้อาชีพพนักงานราชการคุณพลกิจนะครับ พยอมยนต์ อายุสี่สิบปีนะครับคุณพลกิจพยอมพยอมยนต์นะครับ ครับ แคปหน้าจอนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ชมนะฮะในส่วนที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะอีกหน้าต่างหนึ่งที่ลอยขึ้นมาให้เห็นนะฮะชัดๆในการเคียงข้างการเขียนการวางรากฐานลายเซ็นเนี่ยสำคัญนะครับ ดูไปชมไปหลายๆครั้งเพื่อจะได้มีความชัดเจนว่าเซ็นยังไงขีดยังไงเขียนยังไงให้ถูกต้องก่อนหลังจากนั้นก็เม้นใต้คลิปหรือว่านะใต้คลิปหรือเรื่องราวลายเซ็นแล้วท่านก็จะได้เม้นมาว่าท่านได้รับแล้วเนี่ยนะฮะผมจะได้ทราบนะครับ มาที่ท่านต่อไปคือคุณกันพิชาปวบุตรนะฮะยี่สิบเก้าปีอาชีพพนักงานธุรการโรงเรียนนะครับคุณกันพิชาลายเซ็นครับ กันพิชาปวบุตรนะฮะอันนี้ รับลายเซ็นไปเลยครับ แคปหน้าจอนะฮะแล้วก็ชมการขีดการเขียนให้เข้าใจก่อน เวลาเซ็นนะฮะไม่ต้องรีบเร่งนะครับ เซ็นแล้วนะครับค่อยๆฝึกค่อยฝนให้ชำนาญ เป็นพิเศษก่อน แล้วเราค่อยลงมือปฏิบัติจริงกับการเซ็นนิติกรรมสัญญาต่างๆกับท่านต่อไปคุณดนัยคุณดนัยนะฮะภัทรเมธาวินสี่สิบสามปีพนักงานบริษัทนะครับคุณดนัยรับลายเซ็นครับ ดนัยภัทรเมธาวินครับลายเซ็นนี้เลยครับ มอบให้คุณดนัย นี่ฮะ ฝากไว้นะครับ ติดตามรับชมกัน แต่ละท่านที่รอลุ้นตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ หลั่นเรียงกันมาสุดท้ายก็อาจจะเป็นคิวของท่านนะครับแล้วทุกคนที่ได้รับไปนั่นคือมีการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตามต่างๆมาที่คุณพานุวัฒน์ผุดผ่องสามสิบหกปีนะฮะพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณพานุวัฒน์รับลายเซ็นครับ พานุวัฒน์ผุดผ่องครับพนักงานสาธารณสุขนะครับ เนี่ยฮะ จัดไปครับ กิจกรรมเรื่องราวดีๆทางช่อง YouTube นะฮะโดยผมอาจารย์หัตถานั่นก็คือช่องหัตถา Channel มีกิจกรรมมีสิ่งต่างๆมานำเสนอท่านผู้ชมบ่อยๆครั้งนะฮะนะได้รับไปแล้วก็กลับมาวนเวียนมาดูนะคลิปดีๆของผมด้วยนะครับ มาท่านนี้ก็คือเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือคุณพรศิรินนะฮะตาทองนะครับอ่าผอ.พรศิรินนะครับ ครับนี่ฮะ พรศิรินตาทองครับ รับลายเซ็นท่านผู้อำนวยการนะครับ วันนี้อายุสี่สิบสามปี ครับ แล้วก็อ่าฮะขยับมาที่คุณ เจษดินชัยเนตรนะฮะ ค้าขายนั่นเองคุณเจษดินเตรียมรับลายเซ็นครับ เจษดินนะฮะเจษดินชัยเนตรครับ อาชีพเขาก็คือค้าขายนะฮะ เรามอบกันอย่างต่อเนื่องเพราะท่านผู้ชมนะฮะก็รอลุ้นรับกันหลายท่านหลายคนนะครับเพื่อกระชับเวลาแล้วก็ต่อเนื่องด้วยของแต่ละท่านแต่ละคนเพราะว่าบางคนก็ส่งเข้ามานะฮะ อ่ะมาที่คุณท่านนี้ก็คือคุณปารดาฉางข้าวพรมนะฮะพนักงานธุรการนะครับอ่ะคุณปารดารับลายเซ็นครับ ครับปารดา ลายเซ็นครับพนักงานธุรการนั่นเองครับอ่ารับลายเซ็นเลย ครับแคปหน้าจอนะฮะแล้วก็ค่อยขีดเขียนนะครับค่อยๆเรียบเรียงให้ดีนะฮะก่อนที่จะไปใช้จริงนะครับ ท่านนี้ ที่ผมจะกล่าวถึงก็อายุห้าสิบกว่าแล้วนะฮะต้องใช้ส่วนนามสกุลด้วยก็คือคุณพระวิภู จงสุทธารมนะฮะห้าสิบสองปีอาชีพธุรกิจส่วนตัวขนส่งระหว่างประเทศนะฮะอ่ะคุณพระวิภูลายเซ็นครับ ครับพระวิภูครับลายเซ็นเลยฮะ นะฮะรับลายเซ็นไปแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับนิติกรรมสัญญาการลงทุนร่วมมือต่างๆนะครับเพื่อจะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะลำดับต่อมานะครับ ท่านนี้ก็คือคุณจันจิราชัยสุภาสี่สิบสามปีพนักงานปฏิบัติการการเงินนะครับทำงานด้านบัญชีคุณจันจิราชัยสุภาเตรียมรับลายเซ็นครับ ครับ จันจิราชัยสุภานะฮะครับรับลายเซ็นนะฮะ แคปหน้าจอนะฮะแล้วก็นำคลิปที่เกิดขึ้นจากการขีดเขียนวางรากฐานของมือนะครับเอาไปชมหลายๆครั้งหลายๆคนแล้วก็เก็บไว้เป็นของตัวเองนะครับเผื่อวันหนึ่งเรามาดูเราจะได้ไม่ลืมนะฮะ ท่านต่อไปคือคุณปาริชาติเปลี่ยนกลิ่นสี่สิบหกปีพนักงานบริษัทนะครับอายุสี่สิบหกต้องใช้ส่วนนามสกุลด้วยนะฮะคุณปาริชาติชื่อนะฮะ ปาริชาตินามสกุลเปลี่ยนกิจนะครับ นี่ฮะครับ ปาริชาติเปลี่ยนกิจนะครับรับลายเซ็น นะครับ อีกท่านนี้นะฮะท่านต่อไปก็จะเป็นของคุณครู เมวิกามีอนันต์คุณครู เมวิกามีอนันต์นะครับอายุก็ยี่สิบแปดปีนะครับ คือเวลาสี่สิบห้าอัพเขาใช้ส่วนที่เป็นนามสกุลด้วยนะครับท่านนี้ก็เป็นคุณครูเมวิกานะครับ เมวิกามีอนันต์นะฮะรับลายเซ็น นะฮะคุณครูได้รับไปแล้วก็ยังไงก็ เม้นใต้คลิปใต้โพสต์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจว่าได้รับแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนนะที่ผ่านๆมาก็ส่วนใหญ่ก็บอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ให้ทราบนะผมจะได้ว่าเออท่านมาชมมาดูกันแล้ว มาที่คุณณัฐพงษ์อำนวยผลสามสิบสามปีย่างสิบสี่นะครับเทรดหุ้นนะครับนักลงทุนนะฮะคุณณัฐพงษ์ ณัฐพงษ์อำนวยผลนะครับรับลายเซ็นครับแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ชมการวางลากมือ การเขียนรากฐานของลายเซ็นนะครับให้ชัดเจนก่อนก่อนที่จะลงไปใช้จริง ท่านต่อไปท่านนี้ก็จะเป็นพนักงานบริษัทกับคุณสุนันทรา เพชรประพันธ์นะครับคุณสุนันทรารับลายเซ็นครับ สุนันทรานะฮะเพชรประพันธ์ครับ อาชีพพนักงานบริษัทนะฮะอ่าครับ รับลายเซ็นกันไป ก็ทวนทั่วนะฮะแต่ละคนแต่ละท่านนะฮะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือของคุณ ท่านนี้อายุสี่สิบห้าปีนะฮะย่างสี่สิบหกแล้วก็คือคุณ เกตรุจิดาตรีมงคลนะฮะพยาบาลวิชาชีพคุณเกตรุจิราจิดานะฮะลายเซ็นครับ พยาบาลนะครับ นี่ฮะ เกตรุจิดา ตรีมงคลเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ ขอให้กำลังใจบุคลากรการแพทย์นะครับให้ผ่านพ้นนะฮะให้หายเหนื่อยหายคลายทุกข์คลายโศกนะครับมีกำลังใจสู้ต่อไปกับวันนี้นะครับ อี พี ที่สามสิบห้านะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมก็ต้องขอบคุณนะฮะแล้วก็ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องหัตถา Channel ด้วยฝากไว้นิดนึงกิจกรรมดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับวันนี้ลาไปก่อนแต่ท่านใดที่ชมแล้วยังไม่ได้รับพบกันใหม่ใน อี พี ที่สามสิบหกครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ